ไม่เหมือนดอลลาร์ ไม่เหมือนเยน แต่เหมือนบาทเลยครับ เปิดมาคลิปแรกก็ไม่ดีซะแล้ว เป็นการวาดลวดลายที่ดูธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาเลย ว้าวซ่า ไฟที่จุดอยู่บนแอลกอฮอล์แข็งดับหมดเลยครับ เขาเทก๊าซอะไรลงไปเนี่ยใครรู้บ้าง เราจะมาทำการเป่าลูกโป่งด้วยเมนทอสกับโค้กกันนะครับ อุ้ยยาสีเลี้ยวอ่ะ ลูกโป่งมันพองตัวเหมือนดอกบัวไหว้พระเลยครับ คล้องจองไปอีก ตอนแรกผมคิดว่าเป็นเครื่องคัดแยกไข่เป็ดซะอีก แต่คิดว่าไม่ใช่แล้วล่ะ แป้งแบบนี้นี่มันคือขนมไดฟุกุชัดๆ ขอดูข้างในหน่อยสิ โอ้ใช่เลย จุ้ย ไข่แดงเพียบเลย ตอนแรกนึกว่าเป็นไข่นกกระจอกเทศซะอีก ทำซะเนียนเลย นี่มันงานปักผ้าจริงดิ ทำไมมันถึงดูเหมือนพิซซ่าจริงขนาดนี้ล่ะเนี่ย เอ๊ะ หยิบขึ้นมาได้ด้วย แถมยังมีลูกเล่นอีก นี่มันต้นอะไรครับเนี่ย มีวิธีการเก็บเกี่ยวที่แปลกมาก ม้วนเป็นพรมเช็ดเท้าเลย ไม่ใช่หญ้าปูสนามอะ โอ้โห เกินไปอะ จบเอกฟิสิกส์มาหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นการนวดแป้งสำหรับทำขนมโมจินะครับ แต่แป้งมันยังดูเหลวๆอยู่เลยนะครับ หรือว่าเพิ่งนวด เจ๊คนนี้แรงดีนะเนี่ย เขาว่ากันว่าที่ที่อันตรายที่สุด คือที่ที่ปลอดภัยที่สุด ก็เลยไปขี่อยู่บนหลังงูแบบนี้สินะ แต่นี่มันก็อันตรายไป งูมันไม่รู้ตัวเลยเรื่องไงเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยแฮะ แค่เอาห่วงพวงกุญแจมาห้อยต่อๆกัน จะทำให้ satisfy ได้ เพลินน่ะ ไม่อยากให้จบเลย เออ นี่ผมคิดไปเองหรือเปล่าครับว่า รอยฝ่ามือมันใหญ่เป็นบ้าเลย งงอ่ะ มาดูการลอกคราบของตุ๊กแกเสือดาวกันครับ ถึงจะเรียกว่าตุ๊กแก แต่ที่จริงแล้วมันก็คือกิ้งก่าสายพันธุ์หนึ่งนี่แหละ เหมือนกำลังถอดถุงน่องอยู่เลยอ่ะ เอ้า แดกเชย ตอนแรกผมนึกว่าเขาใช้โดรนถ่ายรถไฟเหาะตีลังกาซะอีกครับ แต่ไม่ใช่แฮะ มันเป็น ซี จี ว้าว ทำออกมาได้สมจริงสุดๆไปเลยอ่ะ คนปั้นโมเดลสามมิติแม่งเก่งจริง ดูคลิปคนเล่นสกีหิมะมาก็เยอะนะครับ แต่ทำไมพี่คนนี้ดูเท่จังวะเนี่ย ลีลาการโยกหลบต้นไม้อย่างพลิ้วหลบแบบดิจิตอล ซาลาเปารูปอีโมติคอน มีหลากหลายอารมณ์เลยครับ ขนาดพอๆกับขนมโมจิเลย ที่กำลังปั้นอยู่นี้น่าจะเป็นรูปอีโมติคอนกำลังหัวเราะทั้งน้ำตา บ้าน่ะ นี่ก็ ซี จี ที่หลุดออกมาจากในหนังแฟนตาซีเลยครับ เหมือนวาฬกำลังลอยอยู่บนท้องฟ้าจริงๆเลยอะ ผมยาวยาวยาวไม่พอแถมยังเยอะเยอะ นึกถึงตอนเป่าผม น่าจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะเนี่ยกว่าจะแห้ง โอ้ so beautiful หลงรักสาวผมยาวซะแล้วสิ มันช่างยาวเกล้าใจพี่ซะจริง Football Winner เล่นยังไงวะ อ๋อ ดีดให้เข้าซ่อง เอ้ย เข้าช่อง สีไหนดีดข้ามไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งได้หมดก่อนชนะสินะ น่าจะเป็นการตากข้าวเปลือกหรือเปล่า ผมชอบเครื่องมือของเขาจังเลยอ่ะ แค่ลากก็ตากแล้ว ตัวต่อวัวขาวลายดำ เอ๊ะ หรือว่าเป็นวัวดำลายขาววะเนี่ย นั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นก็คือประกอบมาแล้วเป็นวัว เขาว่ากันว่าถ้าปล่อยปลาไหล การเงิน การงาน การเรียนจะราบรื่น ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ คนหนึ่งรีดน้ำ คนหนึ่งขัด คนหนึ่งถู ทีมเวิร์กสุดๆ ดูเข้าขากันดีดี มีเดินชนกันบ้างไหมนี่ ดำทะมึนทึมขนาดนี้ต้องเป็นการราดยางมะตอยแน่นอนครับ แต่ที่ผมสงสัยก็คือ เขาเทอะไรลงไปบนยางมะตอยอีกทีวะเนี่ย ใช่หินก็เล็กๆหรือเปล่านะ คลิปนี้ห้ามให้คนอื่นดูเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันคือคลิปลับ ไม่ใช่ลับธรรมดา ลับมีดซะด้วย คมกริบ ข้อดีของการใช้พลาสติกคลุมดินก็คือ ช่วยให้ดินเก็บน้ำได้ดีขึ้นและป้องกันวัชพืชด้วยครับ ผมชักสงสัยแล้วสิว่า สัตว์ปีกทุกชนิด มันสามารถทำหัวนิ่งๆแบบนี้ได้ทุกตัวเลยหรือเปล่า หัวมันนิ่งมากอะนิ่งซะยิ่งกว่าไม้กันสั่นราคาเป็นหมื่นซะอีก เหมือนเอาพวกเศษกระดาษสีที่ได้จากการเจาะกระดาษมารวมกับกาวลาเท็กซ์เลยครับ ใส่อยู่ในกระปุกครีมซะด้วย หรือนี่จะเป็นครีมทาผิวไม่ใช่แล้วมั้ง ทำไปลวดลายแบบนี้ คงจะไม่ปูกระเบื้องทับลงไปบนผนังแล้วสินะครับ ก็ดีนะครับ ประหยัดงบดี ความฟินมันมีอยู่รอบตัวเราจริงๆนะครับ แค่เอาทรายมาใส่ในแก้ว แล้วปาดให้พอดีกับขอบแก้ว ก็ทำให้รู้สึกฟิน รู้สึก satisfy ได้แล้วอ่ะ เคยเห็นดอกสว่านแบบนี้กันไหมครับ แปลกดีเนอะ มันใหญ่แค่ช่วงปลายเองอะน่าจะไม่ใช่ดอกสว่านที่เอาไว้สำหรับเจาะนะครับ น่าจะเรียกว่าเอาไว้คว้านมากกว่า ไม่เคยเห็นวงแหวนควันที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยครับ นี่มันลอยออกมาจากปล่องภูเขาไฟหรือเปล่าเนี่ย ลอยขึ้นมาเป็นห่วงเป็นใยเลยอะ ผมรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตากับเมนูของกินนี้ชะมัด แต่ที่แน่ๆมันไม่ใช่พิซซ่าแน่นอนครับ โอ้โห จังหวะการพลิกโคตรเท่ ดูเกรียมน่ากลินจริงๆ กระถางธูปหอมควันไหลหัวมังกร เวอร์ชั่นใหญ่กว่าเมื่อวาน ว่าแต่เอาธูปหอมไปใส่ไว้ตรงไหนเนี่ย มาชมสเต็ปการสางวิกผมไม่ให้ผมมันพันกันนะครับ แม่สีสันวิกผมยังกับขนมโรตีสายไหม เขียวปี๊ดจี๊ดจ๊าดได้ใจ มันไม่ใช่ครีมที่เอาไว้สำหรับแต่งหน้าขนมเค้กแน่นอนครับ แล้วมันคืออะไรอะครีมชีสเหรอ อือหือ ใส่เต็มชามเลย ทำไมดูแล้วรู้สึกเลี่ยนเลยล่ะ สไลเดอร์เนินทราย อือหือ สูงมาก ว่าแต่ทำไมไหลช้าจัง ไม่สะใจเลยอะไม่มันเลยปุโต คนที่สามารถควบคุมเครื่องจักรแบบนี้ได้ เขาต้องเล่นเกมคีบตุ๊กตาเก่งแน่ๆ ดูดิ คีบอย่างแม่น ถ่ายคลิปที่มีแต่มืออย่างเดียวก็เฟี้ยวได้ น่ารวมกลุ่มกับเพื่อนแล้วถ่ายลง TikTok ชะมัด ยอดวิวน่าจะเยอะน่าดูนะเนี่ยเจ๋งดี โอ้โหยอือหือ เอาซะอยากกินขนมเยลลี่ gummy เลย เดี๋ยวนะครับ มันคือ gummy หรือว่าผลไม้อบแห้งกันแน่เนี่ย ชักไม่แน่ใจ อือหือ พุ่งซะ เย้ย อะไรอะดูไม่น่ากินเลยอะนี่มันอาหารสุนัขไม่ใช่เหรอ หรือผมเข้าใจผิดไป แต่ข้างกระป๋องมันเป็นรูปหมานั่นน่ะ เคยเห็นกันไหมครับ จักรยานล้อสี่เหลี่ยม อยากไปลองปั่นบ้างจัง อยากรู้ว่ามันจะสะเทือนดากสักแค่ไหนกันเชียร์ เป็นการเจาะไม้เพื่อทำพวกจุกไม้ก๊อกหรือเปล่านะ แต่ดูจากเนื้อไม้แล้วไม่น่าจะใช่นะครับ อุ้ยยา อะไรไม่รู้อ่ะ แต่ขอเถอะอย่าเป็นของกินเลยนะ ดูยังไงยังไงก็ไม่น่าจะกินได้เลยอ่ะ เหมือนเศษอาหารที่เทมารวมกัน ไม่นะเจ๊ แบบนี้มันอันตรายนะครับ ไม่เคยได้ยินเหรอว่าปีนผาหน้าไม้มันอันตรายอ่ะ ถุยนั่นมันปืน ก็จะโอ้โหเกาะเป็นสไปเดอร์แมนเลย Oh my goodness fantastic bubble เอาลูกออสบีดมาเทกระจายแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบนะครับเนี่ย เครื่องติดฉลากขวดแบบใช้มือหมุน ใช้งานง่ายดีแฮะ เหมือนดึงกระดาษทิชชู่เลย แถมไม่เปลืองไฟเสียด้วย เนี่ยครับ เขาจะเอาน้ำตาลนะครับ มากลิ้งนวดไปเรื่อยๆ จนเป็นเส้นยาวๆแบบเนี้ย แล้วก็ตัด พอน้ำตาลแข็งตัวได้ที่แล้วก็จะเอามาตัดเป็นเม็ดเล็กๆ เป็นลูกอมอีกที เอากากเพชรไปใส่ไว้ในแปรงบลัชออนแล้วดีด กากเพชรกระเด็นกระจายเต็มหน้าเลย ว่าแต่ว่าแต่ว่าทำไมถึงต้องใส่ป้ายตัวเลขไว้ด้วยนะฮะตรงเดะ เรียกได้ว่าสวยสุดติ่งกระดิ่งรถไอติมไปเลย ดูแล้วรู้สึกฟรินชะมัด เจ้ย น้องหนู น่ารักอะไม่เคยเห็นหนูพันธุ์นี้มาก่อนเลยครับ เดาว่าน่าจะเป็นหนูผีช้างสายพันธุ์หนึ่งหรือเปล่า สังเกตจากจมูก เฮ้ย ทำแบบนี้มันเปลืองน้ำไหมเนี่ย หยอกหยอกหยอกมุกนี้อีกแล้วเหรอ <laughs> อย่าบอกนะ น้ำจะไหลออกจากหลอดไปที่แก้วอีกใบ เป็นไปได้เว้ยเฮ้ย เคยสงสัยไหมครับว่าแมวมันตวัดลิ้นเพื่อกินนมกินน้ำยังไง มาชมแบบ slow motion กันครับ มันพับลิ้นแล้วจ้วงเข้าปากนี่หว่า มาชมการทำสีผนังสวยๆกันครับ ลักษณะการใช้โทนสี ดูเป็นบ้านผู้ดีผู้ดี เรียบหรูดูแพงเลยทีเดียวเชียร์ นี่มันเป็นโบสถ์หรือมันเป็นวังอะไรครับเนี่ย มันช่างวิบวับวิบวับสดับจิตสดับใจมากๆ อย่าบอกนะว่าที่เห็นอยู่นี้ใช้อัญมณีตกแต่งทั้งหมดเลยอะ ดูเหมือนเขาจะทำการขูดลวดลายของดิน ให้ลวดลายมันเหมือนต้นไม้นะครับ มาดูกันว่าจะเหมือนสักแค่ไหนกันเชียว โอ้โห ใช่เลย ปอกส้มโอโชว์ซะหน่อย เริ่มจากปอกเปลือกก่อน เออ ผมว่าไม่ใช่แล้วล่ะครับ ปอกแบบนี้ เหมือนพี่อยากจะหั่นยังไงพี่ก็หั่นน่ะ บีบครีมออกมาเป็นรูปกลีบดอกไม้เลยครับ ดูเขาทำง่ายๆเนอะแต่โคตรสวย เป็นรูปกลีบดอกไม้แบบสองชั้น งามกระดอกระเดี้ย อยากรู้วิธีการผสมสีชะมัดว่าผสมยังไง ถึงปาดพู่กันไปทีเดียวได้ออกมาเป็นสองสีแบบนี้ แถมดูเป็นธรรมชาติสุดๆ เมื่อกี้นี้ใช้สีน้ำ คราวนี้เป็นการใช้สีชอล์ก เอ๊ะ หรือว่าสีเทียนวะเนี่ยชักไม่แน่ใจ ใครรู้ข้อเท็จจริงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ น่าจะเป็นการปั้นอ่างดินนะครับ และที่เห็นอยู่นี้ก็คือการปั้นในส่วนของขอบอ่าง อ่างใหญ่จัง เห็นแล้วอยากลงอ่างเลยครับ แต่ไม่มีตังลงนี่สิ เฮ้อ ไส้กรอกดุ้นนี้ เอ้ย แท่งนี้ต้องทำมาจากเนื้อสัตว์ที่ยังไม่ตายแล้วแน่ๆเลยครับ ดูสิ ดิ้นใหญ่เลย ก่อนผีเสื้อจะสวยงาม ยังเคยเป็นหนอนน่าเกลียดมาก่อน ชีวิตคนจะดีงามก็ต้องเคยผ่านขวากหนามมาก่อนเช่นกัน ไอ้รางสไลด์ส่งของไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ผมชอบท่าส่งพี่แกจัง ดูดิ แต่ละท่า <laughs> อย่างจี้เลย ท่านี่ไม่ซ้ำกันสักท่าเลยครับ อุปกรณ์เช็ดกระจกนี้อย่างเจ๋ง สามารถเช็ดทั้งข้างนอกและก็ข้างในได้ในคราเดียวกัน มันเป็นที่เช็ดกระจกแบบแม่เหล็กนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามีเชือกห้อยที่เช็ดกระจกอีกอันนึงอยู่ข้างนอก กันร่วง มาดูการทำลวดลายถ้วยชามกันนะครับ มือนิ่งๆ ลายจะออกมาเป็นแบบไหนกันนะ อ๋อ มันเป็นจะอันละจะอี เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน